สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เอ๋เรือนทอมาอีกแล้วจ้า อ่าสำหรับใครที่กำลังรอเบี้ยแก้อยู่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ เบี้ยแก้ พี่ๆท่านใดสนใจก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ อ่าใครที่กำลังอาอยากจะสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะคะ แต่คิดไม่ออกว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีนะคะ เอ๋แนะนำให้เป็นเบี้ยแก้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเบี้ยแก้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของแก้จน <laughs> แก้จนเนาะ อ่า เบี้ยแก้นี่กำลังมาแรงเลยของหลวงปู่มหาศิลานะคะ มาพร้อมกับภาพถ่ายแล้วก็สายสิญจน์แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมภาพถ่ายแล้วก็สายสิญจน์แบบนี้เลย ประกันแท้ให้ออกจากวัดนะคะ ออกจากวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายการนี้แบ่งที่ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้น ใครที่กำลังแบบว่าอยากจะเริ่มสะสมของหลวงปู่มหาศิลาเราจะต้องเริ่มอันไหนก่อนดีนะคะ เอ๋แนะนำให้เป็นเบี้ยแก้นะคะ เพราะว่าเบี้ยนี้จะจะโดดเด่นในเรื่องของอ่าแก้สิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ แก้ความจนนะคะ แก้ความจนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะคะ แต่หลวงปู่ก็ให้ยึดว่าให้มันหามันทำมันทานนะคะ เพราะฉะนั้นมีเบี้ยไปก็จะช่วยได้นะคะ ก็จะช่วยได้ช่วยได้อย่างไรนะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเรานะคะ อย่างน้อยๆเราก็ยังรู้ว่าหลวงปู่เนี่ยคอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะ หลวงปู่จะชอบช่วยเหลือคนที่เป็นหนี้แล้วคนที่มีความพยายามนะคะ คนที่เป็นหนี้แต่เป็นคนขยันนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนพยายาม บางบางท่านเนี่ยบางท่านเนี่ยขยันมากเลยนะคะ ขยันมากๆเลย แต่ว่าทำไมถึงไม่มีเหมือนคนอื่นสักทีนะคะ บางครั้งนี่อาจจะเกิดจากบุญยังไม่ถึงเนาะ บุญยังไม่ถึงบารมียังไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นเราบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ ให้หลวงปู่ช่วยหนุนนำอีกทีหนึ่งนะคะ หนุนนำอีกแรงหนึ่งอาจจะรวยเร็วก็ได้นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็รายการต่อไปที่หลายๆท่านรออยู่นะคะ นี่เลยกำไลหินหยกนะคะ มาแบบนี้สวยงามมากนะคะ กำไลหินหยกนะคะ เป็นอีกอ่าเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งของหลวงปู่นะคะ ที่หลายๆท่านกำลังติดตามนะคะ มาพร้อมภาพถ่ายแบบนี้นะคะ อันนี้แบ่งที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการนี้นะคะ ก็เป็นกำไลหินหยกเหมือนกัน แต่เป็นแบบยางยืดนะคะ เป็นแบบยางยืด เป็นยางยืดแบบนี้นะคะ อันนี้แบ่งที่ห้าร้อยบาทนะคะ มาพร้อมสายสิญจน์แล้วก็ภาพของหลวงปู่แบบนี้นะคะ มีพี่ๆถามเข้ามาหลายคนนะคะว่ากำไลเนี่ยมันมีหลายแบบไหมนะคะ มีหลายแบบนะคะเป็นแบบสี่เหลี่ยมก็มีนะคะเป็นแบบลูกเต๋าก็มีเป็นเชือกสีเขียวก็มีนะคะนี่เอใช้อยู่ นะคะเอเป็นคนชอบสีเขียว ชอบสีเขียวนะคะก็เลย เลือกเอาสีเขียวเพราะว่าสีแดงเนี่ยมีแล้วนะคะสีแดงมีแล้วก็เลยเลือกเอาสีเขียวนะคะแต่สีเขียวรอบนี้ไม่ได้มาเลยได้แต่สีแดง <laughs> แบ่งที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะรายการนี้ห้าร้อยบาท แล้วก็เอมีเหรียญอันนี้อยู่ในชุดกรรมการนะคะ จุฬามณีนะคะ จำชื่อรุ่นถูกหรือเปล่าเดี๋ยวดูข้างหลังแป๊บ <laughs> อันนี้อยู่ในชุดกรรมการนะคะ รวยล้านล้านนะคะรวยล้านล้านจุฬามณีนะคะ จุฬามณีรวยล้านล้าน อ่าเขาเขียนไว้หมดเลยนะคะ อันนี้ออกที่ธรรมอุทยานนะคะออกที่ธรรมอุทยานออกปีหกหกแต่อันเนี้ยมันอยู่ในชุดกรรมการเอกก็เลยไม่ได้กล่องมานะคะ ไปแบ่งพี่เขามาเนาะ มันจะมีสีออกสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะเอกได้สีเขียวมา ขอแบ่งสีเขียวพี่เขามานะคะ รายการนี้แบ่งที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาหาเอได้เลยนะคะ แล้วก็รายการต่อไป ยังมีแบ่งอยู่นะคะเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญโล่นะคะเหรียญโล่อันนี้รุ่นเทวาพิทักษ์นะคะเทวาพิทักษ์อยู่ในชุดทองคำนะคะอยู่ในชุดทองคำจะตอกนำฤกษ์ตรงนี้นะคะ รายการนี้นะคะมีกล่องมาให้เป็นกล่องแบบนี้ ออกปีหกสี่นะคะ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็รายการต่อไป อันนี้เป็นพระนาคปกนะคะเป็นที่ระลึกฉลองพระประธานนะคะเป็นพระนาคปกออกปีหกสี่เหมือนกันนะคะ นี่เลย หลายท่านถามหานะคะถามหานาคปกนะคะ พระนาคปก อ่าพระนาคปกรายการนี้แบ่งที่เก้าร้อยห้าสิบบาท นะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น มีไม่มากนะคะมีไม่มาก อ่ารายการต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าสีผึ้งเทวดาลันจวนนะคะสีผึ้งเทวดาลันจวนรายการนี้ พี่ๆท่านใดสนใจก็ รีบจัดเลยนะคะ เจรจาต่อรองต่างๆนานานะคะ เอาไปอ่านพุทธคุณเอาข้างหลังนะคะ <laughs> รายการนี้แบ่งที่ห้าร้อยบาท แล้วก็มีสมเด็จแหวกม่าน นี่เลยพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ อันนี้ออก ออกปีหกห้านะคะ ออกปีหกห้า รายการนี้ออกที่วัดเจริญสัทธาราชนะคะ ที่จังหวัดสกลนคร หลวงปู่มหาศิลานะคะ อธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะคะ รายการนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น แล้วก็ เอยังมีเลื่อนยศนั่งเมฆแบ่งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ นี่เลย ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วรีบๆกันหน่อยนะคะ พระผงนั่งเมฆชุดนี้หมดแล้วไม่แน่ใจว่าจะไปเอาได้อีกหรือเปล่า เพราะว่า รู้สึกว่ากำลังร้อนแรงเลยนะคะ รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีทั้งเนื้อสี สี สีแบบนี้ แล้วก็ มีเนื้อนี้นะคะ อ่ะ นี่ไง หาไม่เจอ แอบอยู่นี่เอง อ่า นี่เลย มีสองเนื้อนะคะ มีสองเนื้อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่า รุ่นนี้เอ๋มี มีสามเนื้อนะคะ รุ่นนี้เอ๋มีสามเนื้อ เทวาพิทักษ์ อันนี้มันยังเป็นซีนเดิมอยู่นะคะ เอ๋ไม่ได้แกะเนาะ เป็นรุ่นเดียวกับ รายการนี้ รุ่นเดียวกับรายการนี้ นะคะ อันนี้เป็นเนื้ออันปาก้านะคะ เนื้ออันปาก้า รายการนี้แบ่งที่ สองพันหกร้อย บาทนะคะ เนื้ออันปาก้า ซีนเดิมยังไม่ได้แกะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ทองแดงน่าจะเป็นทองแดงลมดำนะคะ ทองแดงลมดำ รายการนี้ก็ยังอ่ะแกะซีนแล้ว แหม ลืมไปว่าแกะ ให้พี่ๆชม อ่ารายการนี้นะคะ นี่เลยสวยงามมาก สวยงามมากเลย มี มีรันเลขทุกเหรียญนะคะ อ่า เก้าหกแปดห้า เอ้ย แปดห้าหรือแปดสี่ รายการนี้เขาจะจัดสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ น่า น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ ทองแดงลมดำ รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีภาพถ่าย มีภาพถ่ายเอแบ่งให้หนึ่งบานนะคะ เป็นยันคู่ รายการนี้แบ่งที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ของเอจะมีค่าจัดส่งต่อครั้งนะคะ ครั้งละ ห้าสิบ บาท ไม่ว่าพี่จะบูชากี่องค์ ก็ครั้งละ ห้าสิบ บาท สำหรับค่าจัดส่ง อันนี้เป็นตะกรุดตัด อ่า ตะกรุดตัดโคตรสะ เอ่อ ตะกรุดตัดเซียน เดี๋ยวนะ <laughs> จำชื่อตะกรุดไม่ได้ จำชื่อรุ่นไม่ได้ เดี๋ยวแกะดูแป๊บนึง อ่า ตะกรุดตัดโคตรเซียนสามนะคะ อันนี้เกี่ยวกับ ค้าขายนะคะ ค้าขาย รายการนี้จะเกี่ยวกับการค้าการขายเนาะ แล้วแล้วเอ๋มียี่กอฮงอันนี้ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะคะยังไม่ได้แกะซีลเลยเป็นซีลเดิมๆเลยนะคะรายการนี้ข้างหลังเขาจะตอกไว้ว่าปู่ศิลาเสกนะคะ รายการนี้จะตอกข้างหลังไว้ว่าปู่ศิลาเสก นี่เลยใครกำลังมองหาโชคลาภนะคะเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยยี่กอฮงนะคะ อ่าคุมทรัพย์เศรษฐี อ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีรุ่นนี้ ยังมีแบ่งนะคะเจริญทรัพย์หลวงปู่มหาศิลานะคะผงเจริญทรัพย์ อ่าเป็นแบบนี้นะคะ รายการนี้เนี่ยหลวงปู่ท่านเมตตาออกแบบให้ทั้งหมดเลยนะคะออกแบบให้แล้วก็ ปลูกเสกเดี่ยวด้วยนะคะ สวยงามมากบาง บางบางกล่องจะไม่มีตะกรุดนะคะ บางกล่องก็จะคนละเนื้อนะคะแต่ว่านี้เนื้อนี้สวยมาก สวยแล้วก็มีตะกรุดด้วยนะคะสวยแล้วก็มีตะกรุดด้วย รายการนี้แบ่งที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น มีซีลเดิมด้วยนะคะมีซีลเดิมด้วย ซีลเดิมจะเป็นแบบนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ เอาไปลุ้นเอาเผื่อมีตะกรุดทองคำ อันนี้ก็แบ่งหกร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ ตอนนี้ มีไม่เยอะแล้วนะคะมีไม่เยอะแล้ว รายการนี้นะคะรายการนี้ อ่า ที่ระลึก แจกกฐินปีหกหกนะคะธรรมอุทยานรายการนี้ยังไม่ได้แกะซีลเหมือนกันเนาะ จะองค์ลักษณะเดียวกับแหวกม่านนะคะองค์จะใหญ่กว่าแหวกม่าน แต่ว่าไม่ใหญ่เกินไปไม่ไม่ถึงกับสมเด็จนะคะเทียบขนาดกับสมเด็จ นี่นะคะ จะองค์เล็กกว่าสมเด็จนะคะรายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อ่าสมเด็จยังมีแบ่งนะคะสมเด็จ อ่าสมเด็จยังมีแบ่งข้างหลังเนี่ยจะเป็น จะเป็นรูป หาอะไรแกะออกกัน อันนี้จะเป็นสมเด็จรุ่นหนึ่งนะคะปีหกสาม สมเด็จรุ่นหนึ่งปีหกสามจะมีผงเก่าด้วยนะคะมวลสารผง ผงเก่าด้วยอ่านี่เลย ต่อเก้าสี่ สี่มุมเลย รายการนี้แบ่งที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น อ่าวันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนก็โทรเข้ามาหาเอได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ หรือแอดไลน์ให้ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ เบอร์โทรนี้นะคะ แอดไลน์ได้เลย ไลน์จะชื่อสุรัตน์นะคะ วันนี้เอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรวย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 ล้านล้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ